เคลลี่ ตอบชัดสัมพันธ์ พลอย หลังจากก่อนหน้านี้มีเรื่องให้ได้ลุ้นกันอีกแล้วเมื่อดาราหนุ่มเคลลี่ธนภัทรลงรูปคู่สาวสวยประเดิมรับปีใหม่ที่หน้าร้านกาแฟจังหวัดภูเก็ตทำเอาแฟนๆเข้ามาแซวกันยกใหญ่ว่าสาวคนนี้จะใช่หวานใจตัวจริงหรือไม่ล่าสุดหนุ่มเคลลี่ออกมาเคลียร์ชัดผ่านวันบันเทิงว่าความสัมพันธ์กับสาวสวยที่ลงรูปหน้าร้านกาแฟนั้นเป็นจุดเริ่มต้นมันเป็นเรื่องของเวลาและต้องใช้เวลาซึ่งตอนนี้อยู่ในช่วงศึกษาดูใจกับพลอยไพลินหลานแซมยุรนันท์ซึ่งตนเองรู้จักคุณพลอยมาสักพักก็มีความรู้สึกที่ดีแฮปปี้แต่ก็ไม่ได้ปิดใจรอลุ้นดูโดยในใจลึกๆใครๆก็อยากมีเรื่องของความรักเพราะมันเป็นเรื่องที่สวยงามยอมรับตนเองก็อยากมีความรักอีกครั้งเนื่องจากชีวิตผ่านอะไรมาเยอะแล้วทั้งประสบความสำเร็จและไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักสำหรับคุณพลอยเป็นคนน่ารักมากเนื่องจากตนเองกับคุณพลอยใช้ชีวิตเหมือนกันโตในเมืองนอกเหมือนกันพอเราเจอกันได้พูดคุยกันมีความคิดที่คล้ายกันและใช้ภาษาเดียวกันทำให้ตนเองนึกถึงตอนที่ใช้ชีวิตที่อเมริกาทำให้เวลาพูดคุยกันรู้สึกว่าเรามีอะไรที่คล้ายกันเข้าใจกันได้และคุณพลอยเป็นคนเก่งตั้งใจทำงานยอมรับตอนนี้คุณพลอยเป็นผู้หญิงที่ทำให้ตนเองมีความสุขถือว่าเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ที่ดีเพราะเราวิ่งไปหาความรักไม่ได้หรอกแต่สำหรับตนเองถ้าเจอคนที่ใช่ก็จะรู้ว่าคนนี้คือคนที่ใช่และจะไม่ปิดใจตนเองต้องคอยลุ้นกันต่อไปด้านเรื่องที่มีสื่อหนึ่งลงข่าวมั่วพาดพิงพลอยเสียหายนั้นด้านเคลลี่เผยว่าบางสื่อได้นำเอาคอมเมนต์หนึ่งในอินสตาแกรมของตนเองมาเขียนข่าวซึ่งคอมเมนต์นี้เป็นคอมเมนต์ไม่มีตัวตนหรือแอคเคาท์หลุมแล้วยังไปทักคุณพลอยว่าเป็นแฟนของตนเองซึ่งคุณพลอยและตนเองก็ไม่ได้สนใจแต่กลับมีสื่อออนไลน์ที่หนึ่งมาสร้างประเด็นแล้วนำไปพูดต่อมีข่าวต่อเนื่องส่วนตัวมองว่าเป็นการไม่ให้เกียรติและเป็นการที่อาจจะทำให้เสียหายได้สำหรับตนเองอยู่ในวงการบันเทิงเข้าใจไม่ให้เกียรติตนเองได้แต่การไม่ให้เกียรติคุณพลอยไม่ควรเพราะเขาเป็นคนนอกวงการบันเทิงและมีหน้าที่การงานมันอาจจะกระทบถึงหน้าที่การงานคุณพลอยด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ